นี่คือแม่น้ำยมนะครับ
น้ำยมนี่ท่วมเนี่ย ตรงรังนกมันท่วมอยู่แล้ว
ชาวบ้านแถบนี้นะครับก็ใช้เรือเป็นพาหนะแล้ว
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกัน
เนี่ยครับชาวบ้านแถบนี้ก็ยังใช้
เดี๋ยวก็เสร็จนี่ก็ย้ายเรือเข้าวังจิกอีก
เรือนะครับอยู่ริมแม่น้ำยมนะครับหมู่บ้านนี้
ตอนทัดกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
ทำไมไม่บอกว่าไม่เอาเผ็ด
วันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลงเนี่ย
ขึ้นนิด
ขึ้นนิดหน่อย
จ้ะ มันก็กระดิบกระดิบทุกวันนั่นแหละเนี่ย จากก็ไอ้ หลาย หกพันมี
หูลำแล้วนะ
ห้าพันมี
ชาวบ้านบอกว่าต้องซื้อเรือ
จ้ะ
ลำละห้าพันหกพันนะครับ
จ้ะ
มีกันทุกหลังคาเรือนไหมครับ
มี
ขณะนี้นะครับในเขตพื้นที่ริมแม่น้ำยมนะครับเกิดน้ำท่วมปภกำลังจะเอาเรือมาช่วยชาวบ้านนะ ตอนนี้เรือปภนะครับ เตรียมตัว ลงช่วยชาวบ้าน ตอนนี้นะครับปภเตรียมนำเรือ
ที่พาเข้าแล้วกันหลังที่หนึ่งหลังไหนหลังสองหลังไหน
อ่าได้ได้ค่ะพี่แขกเดี๋ยวพาเข้า
เดี๋ยวผม test ทุกหลังเลย ให้น้อง test รับนักข่าวเนี่ย
นี่ครับทีมงานช่วยชาวบ้าน ของผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำลังจะลงเรือเพื่อไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่น้ำในแม่น้ำยมเอ่อล้นท่วมบ้านนะครับ นี่นะครับชาวบ้านแถวนี้ก็ต้องใช้เรือเป็นพาหนะ ไปมาหาสู่คนแก่ก็ไปไหนไม่ได้นะครับบ้านถูกน้ำท่วม ที่นี่คือหมู่สี่ตำบลลังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร วันนี้นะครับสำนักงานปภแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ กำลังแวะเยี่ยมเยียนชาวบ้านแล้วก็สำรวจความเสียหายบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมในเขตหมู่สี่ตำบลลังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ริมแม่น้ำยมนะครับ
ครับป้าพรุ่งนี้นายจะมาตรงนี้นะครับ
จ้า จ้าจ้า
อันนี้ผมมา
บ้านนี้คนแก่ก็ป่วยนะครับ
เรือจะเข้ามาลักษณะนี้
ขาเป็นแผล ที่เห็นอยู่นี่คือบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำยมนะครับริมตลิ่งแม่น้ำยม น้ำเอ่อล้น ที่บริเวณ บ้านเรือนที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมนะครับ
เย็นเราไปดูแข่งเลยนะ
บริเวณนี้นะครับคือ แม่น้ำยม หน้าวัดวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับระดับน้ำ เอ่อล้นตลิ่งแล้วด้วยเช่นกัน ที่เห็นอยู่นี่คือแม่น้ำยม บริเวณหน้าวัดวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ แม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งแล้วนะครับ โอเคสวมหน้ากาก นะครับเพื่อการถ่ายภาพบางทีก็ต้องโชว์หน้ากันหน่อย